2 3ใส่ซอสปรุงรส3ใส่ซีอิ๊วขาว 1 2 3นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆใส่น้ำมันหอยเดี๋ยวพี่ศรีจะมีเคล็ดลับบอกให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ใส่น้ำมันหอย 1 2 3นี่ เดี๋ยวมีเคล็ดลับบอกให้พี่ๆเพื่อนๆทุกอย่างใส่3อันพี่ศรีจะเรียกว่าสูตรเสมอนะคะพี่ๆเพื่อนๆสูตรเสมอโอ้ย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 นี่ค่ะขยี้ขยำไปแล้วก็ นี่ค่ะใส่น้ำมันพืชเพื่อความเป็นเงาเพื่อความนุ่มใส่น้ำมันพืช1ช้อนครึ่งค่ะพี่ๆเพื่อนๆเพื่อหมูของเราจะได้นุ่ม ใส่พริกไทยพริกไทยแล้วแต่เรานะคะนี่ค่ะพี่ศรีก็จะกระจวกแบบนี้นิดๆนะคะ แล้วก็ใส่รสดีไหม ใส่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆใส่รสดีไป นี่ แค่นี้ก็พอนะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลไหมใส่สิคะ เพราะว่าเด็กจะมาทานด้วยนะคะ เด็กมาทานด้วยเราก็จะใส่น้ำตาลไป นี่คือน้ำตาลนะคะไม่ใช่ผงชูรสนะคะ1ช้อน หมูวันนี้จะออกหวานนะคะมีลูกหลานมากินด้วย2ช้อนพอค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ทีนี้ก็จะมาขยี้ขยำ นี่ใครที่อยากทานหมูหมัก อยากทานหมูหมักกินกับข้าวเหนียวทีนี้เราก็จะมาขยี้ขยำแบบนี้นะคะพี่ๆเพื่อนๆอย่าลืมนะคะสูตรเสมอนะคะ ให้จำไว้เลยว่าสูตรเสมอมีอะไรมั่งมีซอสฝาเขียวมีซีอิ๊วขาวมีน้ำมันหอยนะคะใช้สูตรเสมอนะคะขยี้ขยำแบบนี้นะคะ ง่ายๆพี่ๆเพื่อนๆตอนที่เอามาทอดนะคะจะเอาไปตากเป็นเนื้อแดดเดียวก็ได้ จะเอาไปผึ่งลมก็ได้จะเอาใส่ตู้เย็น หมักไว้แบบนี้ก็ได้ไม่ต้องใส่ไข่นะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ แต่ถ้าใครที่จะทำ ทำเป็นสุกี้นะคะหั่นให้บางใช้สูตรนี้นะคะแล้วก็ไม่ต้องใส่เม็ดผักชี แล้วก็เอาไข่ใส่นะคะใครที่อยากจะเอาไปทำเป็นสุกี้นะคะ นี่หมักเนื้อสูตรบ้านพี่ศรี ยิ่งนวดยิ่งนุ่มนะคะพี่ๆเพื่อนยิ่งนวดยิ่งนุ่ม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะหมักหมูแบบง่ายๆบ้านพี่ศรีนะคะ ขยี้ขยำแบบนี้นะคะ ให้น้ำซอสเขาเข้าเนื้อแบบนี้ แล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่กินก็เอาใส่ ซิปล็อกถุงซิปล็อกไว้นะคะ ใส่ฟิตไว้เลยนะคะพี่เพื่อนๆแต่ใครที่เย็นนี้จะทอดนะคะ หมักไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมง แล้วก็เอามาทอดจะนุ่มค่ะพี่เพื่อนๆกินกับข้าวเหนียวอุ่นๆร้อนๆนี่ หมักแบบนี้นะคะ นี่ ยิ่งนวดนะคะ ยิ่งนุ่ม พี่ศรีขอบอกว่าหมู ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นเนื้อนะคะ ยิ่งนวดยิ่งนุ่มค่ะพี่เพื่อนๆนี่ ใครที่อยากทำหมูหมักแบบบ้านพี่ศรีนะคะ ทำกันได้เลยนะคะ ง่ายๆไม่ยาก วิธีหั่นพี่ศรีก็บอกแล้ว เวลาทอดออกมา นี่ค่ะพี่เพื่อนๆยิ่งนวดมากเท่าไหร่หมูก็ยิ่งนุ่มนะคะ นี่พี่ๆเพื่อนๆง่ายนิดเดียวใครมาบ้านพี่ศรีต้องได้ มันเป็นการแชร์นะคะ พี่เพื่อนๆมันเป็นการแชร์ มันเป็นการแชร์ ของอร่อยประสบการณ์ นี่นวดไปนวดเรื่อยๆยิ่งนวดประมาณสัก5 นาทีหมูยิ่งนุ่มนะคะ พี่ๆเพื่อนๆมันเป็นประสบการณ์ที่จะต้องแชร์ให้กันว่าใครมาบ้านพี่ศรีก็จะต้องได้รับประโยชน์สิ่งนี้คืนไปนะคะ ตอบแทนพี่ๆเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจพี่ศรีนะคะ ใครที่อยากหมักหมูเป็นนะคะ ที่ยังหมักไม่เป็นหรือยังไม่เคยทดลองหมักนะคะ หมักแบบบ้านพี่ศรีนะคะ แล้วเวลาทอดจะทอดเปล่าๆแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะโรยด้วยแป้งเขาเรียกแป้งกรอบนะคะ นิดหน่อยก็ได้นะคะ